สวัสดีครับ สวนสร้างสุขวันนี้จะขอนำเสนอ พืชสมุนไพรไทยที่กำลังฮิต ที่กำลังเป็นที่นิยมและต้องการของประชาชนคนไทย นั่นก็คือฟ้าทะลายโจรนะครับ ฟ้าทะลายโจรนี่เป็นพืชที่ ปลูกง่ายมาก จะบอกว่าเป็นวัชพืชก็ว่าได้ เพราะว่า สามารถขึ้นได้ง่ายมากนะฮะ จากอันนี้ต้นที่กำลังงดงาม และเขาก็จะมีดอก มีดอกแบบนี้ มีเม็ด มีเม็ดเสร็จแล้วก็ ต้นก็จะแห้ง แห้งแบบนี้ แล้วเม็ดก็จะหล่นกระจายไปทั่ว กระจายไปตรงไหนไปตามน้ำมันก็จะขึ้น ไปตลอดนะฮะ อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ ฟ้าทะลายโจร อันนี้ก็ใช่ ต้นอ่อนเบี้ยเล็กๆเต็มไปหมด เพราะว่า เคยมีต้นแม่ขึ้นอยู่ตรงนี้หนึ่งต้น ก็ขึ้นง่าย ก็แนะนำให้ปลูกไว้นะครับ ชุดนี้ปลูกไว้ตั้งแต่ สมัยโรคเมอร์กับโรคซากำลัง ระบาดเมื่อสักเกือบสิบปีที่แล้ว หลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นกระจายโดยไม่ต้อง ไปปลูกไปทำอะไรเขาเลย ขึ้นอยู่ข้างบ้านข้างสวนเต็มไปหมด ฟ้าทะลายโจรเป็นพืชที่มีความ ขมขมมากนะฮะ ขมมาก ภาคกลางเราเรียกฟ้าทะลายโจร พนัสนิคมนี่เขาเรียกฟ้าสาง ยะลาเลขเรียกเมฆทลาย ร้อยเอ็ดเลขเรียกว่าเขยตายยายคลุม สงขลาเรียก หญ้ากินงู เดี๋ยววันนี้จะให้ทดสอบ การรับประทาน ใบฟ้าทลายโจรสดๆนะฮะ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่า ตามที่แพทย์แผนไทยแนะนำมาคือฟ้าทลายโจรเป็น เป็นประเภทยาเย็น นะฮะ ก็คือกินเข้าไปแล้วก็จะทำให้ ร่างกายเย็น นะเพราะนั้นมันก็จะทำให้ไม่ค่อยสดชื่น แล้วก็เป็นพืชที่ ถ้ากินบ่อยๆก็จะทำให้ไตเราทำงานหนักเพราะนั้นก็ควรจะกินแค่ สามวันแล้วก็หยุด สักสองวันแล้วก็กินใหม่นะวันนี้จะให้ทดลองกิน ใบฟ้าทะลายโจรดูว่า ใครจะทนความขมได้มากแค่ไหน อ่าวันนี้จะเป็นการทดสอบการกิน ใบฟ้าทะลายโจรซึ่งเป็นพืชสมุนไพรป้องกัน ป้องกันนะฮะไม่ใช่รักษาป้องกันก็คือจะไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ในระบบทางเดินหายใจนะฮะ คนแรกที่จะ ทดสอบ ก็คือลุงบุญลุงบุญนี่เป็นทีมงานของ สวนสร้างสุขมีฝีมือในการปลูกต้นไม้เป็นอย่างยิ่งอะไรที่ปลูกไม่ขึ้นลุงบุญปลูกขึ้นหมดนะเขาเรียกว่าคนมือเย็น นะคนที่สองก็คือวิทย์วิทย์นี่จะเก่งในเรื่องของ การตัดปาล์มนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือคุณพึ่งนะสองคนนี้ก็เป็นแฟนกัน วิทย์นี่เขาจะตัดเก่งมากภายในหนึ่งวันเขาสามารถตัดได้ถึงเจ็ดตัน นะฮะซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่สูงมาก เขาเรียกมือเคียวนะฮะอันนี้มือเคียวอันนี้มือเก็บเม็ดเก็บทาง มาเริ่มเลยครับลุงบุญเคี้ยวให้ดูหน่อย ฟ้าทะลายโจรสดๆเงยหน้าหน่อย
อืม อืม ร้อยสามอะไร
ลุงบุญอายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบนะฮะ
อืม
อ้าวเคี้ยวแล้วรู้สึกยังไง
อืมขมดี
ขมดีนะแต่หน้าตาปกติไม่มีขมอะไรเลย
<laughs> อืม
อ่าก็ ว่างๆก็เก็บมาเคี้ยวแล้วก็จะทำให้เราไม่เป็นหวัดนะลุงบุญ
ครับ
อ่ะคนต่อมาคุณวิทย์ เคี้ยวไปแล้วนะครับวิทย์นี่อายุสี่สิบ หน้าตายังปกตินะครับ ทนได้ไหมความขม
ได้
ได้อะได้เริ่มแก่แล้ว <laughs> อ่าต่อไปคุณพึ่ง
อันนี้ทำอะไรเอาทิ้งเหรอ
คุณพึ่งอายุเท่าไหร่
สามสิบหกค่ะ
กินเลย
อ่าสามสิบหก
กินเลย
พอแล้วสี่ไว้
เหรอ
อืม
เออสามสิบหกก็ยังทนได้ อ่าโอเคทุกคนผ่านเดี๋ยวผมจะชิมบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไร
แต่น่าจะเป็นยาเขาบอกว่าใครกินได้เอาแค่รอบหัวนี่
อ่าต่อไป
เอาแค่รอบหัวนี่เขาว่าให้กินวันละ
ชาวสวนก็จะทดสอบการกินฟ้าทลายโจรกับเขาด้วยนะฮะชาวสวนอายุเท่าไหร่ไม่บอก เปิดตัวก่อน ซัดไปเลยครับทั้งยอด จริงๆถ้าจะเอาไปชงน้ำดื่มก็ได้นะฮะแต่เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเอาใบฟ้าทลายโจรไปต้มกับอึ่งต้มอึ่งฟ้าทลายโจรแต่วันนี้จะกินสดให้ดูก่อน พอไหวพอไหว แต่เดี๋ยวสักครู่จะเกิดอะไรขึ้น
เอ๊ะแล้วมันเป็นอะไรของมึงวะโอ้โหหมาอยู่นี่เนาะ
เออยอดไม่ขมเท่าไหร่วะ
มันเป็นตัวนี้มันอะไรตัวนี้
ถ้ากินทั้งยอดมันไม่ค่อยขมเนาะ
เออเดี๋ยวเอาเอาอีกเอาอีกเอาใบแก่
เอา ยอดมันเฮียเขาบอกไม่ขม
เอ้ยไม่เห็นขมเลยว่ะ หรือเราแก่แล้ววะ
นั่นไม่กันเอาปลูกไว้
สบาย
เหมือนลุงเขาแก่แล้วลุงเขาไม่ขมหรอกเห็นไหมลุงเขาเฉยเฉย
ต้นอะไร ต้นว่ายาคมโนนั่นเป็นต้นเราไปปลูก โอ้
<laughs> ไม่ไหว
เดี๋ยวเฮียจะต้องจาม